สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วครับผมกับรายการอุดรธานีเอาดีมาอวดครับผม ตอนนี้ครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ไร้ศักดินาครับผมของพี่ชุหรือร้อยตำรวจตรี ชุติมาสิงห์สัตย์ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูได้ข่าวว่าแปลงนี้มีทีเด็ดอะไรสำคัญมากครับผมเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับผม
อุดรธานีเอาดีมาอวดครับ หลังจากทำกสิกรรมตอนแรกก็ทำปลูกบ้านปันบ้านสวนนะครับเราก็จะได้อุโมงค์ต้นไม้ลักษณะตัวนี้คือ ปลูก5 ปีแล้วครับได้ต้นไม้ประมาณนี้ต้นประดู่ต้น ราชพฤกษ์ต้นคูณเราก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้5 ปี
อุโมงค์ต้นไม้อีกหนึ่งไอเดีย
มาต้นไม้ใหญ่ส่วนหนึ่งเราก็มาทำที่พักอาศัยนะครับ
โอ้โห
คนละสองหลังสามหลัง นะครับ
อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลย
ครอบครัวใหญ่ครับ อย่างตอนนี้ก็ลงขมิ้นชัน ขมิ้นชันเนี่ยได้อานิสงส์ จากทุ่งเทิงครับ ไปทำงานทุ่งเทิง แล้วก็สมาชิกท่านก็ให้มาปลูก เป็นขมิ้นชัน ตรงนั้นก็เป็นป่าข่า เราต้องลงไปไหม
โอ้ อันนี้ก็ของเราใช่ไหมครับ
เราก็เป็นป่าข่า ก็ต้นกันเก่า5 ปีเหมือนกัน
มีเห็ดไหมนี่น่าจะมีเห็ดเนาะ
เมื่อเช้าผมยังตัดเจออยู่แถวนี้แหละเห็ดปวก เห็ดโคน เจออยู่แถวนี้แหละ ในบ้านมาเก็บไป แกงหลายรอบแล้ว โอ้
โห
ไม่รู้อยู่ไหม
นี่ครับยังเหลือ สภาพการห่มดินของใช้ฟางห่มดินอยู่นะครับ
ไอ้ที่คลองไส้ไก่หมายถึงของเรามันเป็นที่ราบสูงครับที่โคก
ครับ
ก็เลยต้องทำคลองไส้ไก่เพื่อเก็บน้ำให้รากต้นไม้มันได้ซึมซับ
ครับผม มีคลองไส้ไก่ตลอดเลยนะครับ
เห็ดปวกไม่เห็น
นี่คลองไส้ไก่ที่แท้จริง นะครับ
ผลไม้มะกอกกำลังออกครับ มะกอก
เนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าคลองไส้ไก่ต้องมาอย่างนี้คือคลองไส้ไก่นะครับคือประโยชน์ที่ใช้จริงๆเลย โห นี่คือขุมสมบัติเลยนะครับ
นี่ครับผมฟังแล้วจะห่มไว้ ทั้งแปลงเลยครับเพื่อไม่ให้ต้นไม้มันขึ้นให้พวกหญ้ามันขึ้นเท่าไหร่
เนี่ยพอห่มฟางไปแล้วหญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นนะพี่เนาะ
มันก็จะประมาณนี้ขึ้นอยู่แต่ไม่เยอะไม่เหมือนทุกปีทุกปีต้องมาตัด
ใช่ครับ สมบูรณ์มากเลยแถวนี้
ก็เป็นหน่อไม้กิมซุง เก็บผลผลิตไว้กิน
ไผ่กิมซุง
ไอ้กิมซุงครับ ไอ้กิมซุง
ผมชอบคลองไส้ไก่ที่มากเลย
ลองใส่ไว้ ไม่งั้นน้ำมันก็ไหล
ไหลทิ้งเฉยๆนะพี่เนาะ
ทิ้งไป อย่างน้อยมันก็อยู่ในคลองแล้วก็
โอ้โห หน่อไม้ สมบูรณ์มาก อันนี้อะไรครับพี่ในถัง
นี่คือน้ำหมักครับน้ำหมักชีวภาพที่เราไปเรียนมา ส่วนมากที่เราได้ใช้ก็คือรสจืดกับรสเปรี้ยวนะครับ
อ๋อ
ค่อนข้างจะเยอะทำไว้ทุกถังเลยนะครับ อย่างรสจืด
อันนี้รสจืด
รสจืดครับอันนี้รสจืด รสจืด มี อันนี้ก็รสจืด
รสจืดเราใช้เยอะเนาะ
ครับเราใช้เยอะครับเราก็หมักไว้เยอะ เอาไว้กี่20 ถังครับถึงพอใช้ เวลาให้ปุ๋ยน้ำพวกนี้ ผมจะไม่ได้เอาไปราดแต่ผมจะขึ้นไปให้แท้งเลยนะครับ
อ๋อ
แท้งมัน 2,000 ลิตรเราก็หิ้วตรงนี้ขึ้นไปประมาณ6 ลิตรนะครับก็ไปเทในแท้งเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลยครับ
มันก็กระจายเลย
ครับเราไม่เสียเวลา
เราจะต้องไม่เสียเวลาราดนะพี่เนาะ
ใช่ครับอันนี้ปุ๋ยทั้งหมดเลยปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยแห้งเมื่อวานใส่ต้นไม้ไปยังเหลือไม่เยอะปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำส่วนมากที่เราใช้ก็ต้นกล้วยเราเยอะนะครับแล้วก็ส่วนผสมก็
ครับ มันใช้กล้วย
อย่างถังพวกนี้เราก็ใช้น้ำ30 ลิตร ต้นกล้วย
ครับ
10 กิโล น้ำตาลทรายแดง3 กิโลแล้วหัวเชื้อน้ำหมักอีก3 ลิตร
ครับ
นะครับ ปุ๋ยแห้งเหลือแค่นี้นะครับเมื่อวานใส่ต้นไม้ไปแล้ว
มีปุ๋ยแห้งปุ๋ยหมักแห้งไว้ด้วย
ปุ๋ยหมักแห้ง
ธรรมชาติสมบูรณ์มากเลยพี่ แต่นี่หายากแล้วนะครับทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะ โอ่งแดงพิชิตเนี่ย
โอ้มันไม่เก็บน้ำฝนใช้หน้าฝน
หายากแล้วพี่ โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆ โอ้แต่สระเขาทำไมขุดใกล้ที่เราจังเลยพี่
ที่มันติดกัน
เออ
เสร็จแล้วเขาขุดแล้วเขาขุดแค่3 เมตรครึ่งผมบอกว่าถ้าอยากใช้น้ำอย่างต่ำก็ต้อง5 เมตรเขาเลยขุด5 เมตร
เออ
เพราะสระฝั่งเรามัน7 เมตร
ยังไงน้ำก็ต้องไหลมาหาเรา เขาไม่ได้ใช้เลย
แต่นี่แหละเขาก็ได้ใช้ในนาของเขานาเขาทำ อย่างมะนาว เราก็ ปลูกไว้
อืม
จะได้ขายแล้วเริ่มวายแล้วแสดงว่าสัปดาห์หน้าต้องเริ่มดอก เร่งดอกก็มีอะไรมีM100มีไคโตซานก็คือกะปิ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็นมสดผสมเข้าไปนะครับเร่งดอก
ครับ
เราพยายามใช้แบบชีวภาพอย่าไปใช้เคมี สิ่งที่เห็นก็คือความแตกต่างเมื่อก่อนใช้เคมีเนี่ยใบมันจะเป็นหยักๆนะครับมันไม่ออกสีเขียวเงี้ย พอมาใช้ปุ๋ยแห้ง แล้วก็ห่มฟางไว้ข้างล่าง ต้นจะสมบูรณ์
ครับ แทบไม่ได้ซื้อกินเลยนะพี่นะ
ไม่ได้ซื้อครับ ต้นมะนาวทำไว้จะพอกิน อันนี้เป็นป่าที่สองป่าอันนี้มะเขือพวง
อือหือ
เก็บทำป่นทำซุปทำแกง อันนี้แปลงที่สองส่วนมากจะเป็นไม้พวกไม้มะค่าไม้ มะค่าไม้พะยุงแล้วต้นกล้วย ซึ่งเมื่อก่อนต้นไม้ยังไม่โตคือปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนแต่ตอนนี้ต้นไม้มันโตแล้วต้นกล้วยก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วก็เก็บไว้ทำเป็นปุ๋ยน้ำ
ครับ สังเกตได้อย่างหนึ่งเลยพี่ทุกๆป่าของพี่จะมีคลองไส้ไก่
ครับ
สำคัญมากจริงๆ อือ ก็คือไม่มีแห้งอ่ะอยู่นี่
ของไส้ไก่แล้วนาเราก็ต้อง
มี ให้ความชุ่มชื้นได้ตลอด
เราก็เนรมิตให้เป็นนาให้มันเหมือนกับโคกหนองนา นาของเราแปลงเล็กๆประมาณนี้นะครับ
ทำกินทำแค่ไหนก็พอ
ครับ ก็ทำแค่นี้ แต่แปลงนาผมปรับอยู่ประมาณ3 ครั้ง นะครับเคยขุดคลองไส้ไก่รอบแล้วปรากฏว่าพื้นที่ทำนาไม่มีผมก็เลยปรับใหม่ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็เลยได้เนี่ยทำเป็นปีที่2ก็เป็นนาแปลงหนึ่ง
ผมก็ทำแปลงแค่เนี้ยพี่
ครับ ของผมมี4 แปลง เราจะไม่ไปตรงไหนไปตรงนี้ได้ไหม ทางต้นขนุนเนี่ย เราก็ทำ
และตอนนี้เราอยู่กับพี่ชุแล้วนะครับร้อยตำรวจตรีชุติมา สิงห์สัตย์ครับผมสวัสดีครับพี่ชุ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณเลยครับที่วันนี้ให้รายการของเรามาเยี่ยมชมครับผมวันนี้ชื่อรายการย้ำอีกทีพี่อุดรธานีเอาดีมาอวด
ครับผมยินดีครับ
อยากรู้เหลือเกินวันนี้พี่มีอะไรดีมาอวดบ้างนะครับผมก็ ทักทายกันอีกครั้งก่อนอื่นเลย เป็นไงช่วงโควิดอยู่ได้ไหมพี่ถามก่อน
โควิดให้ผมอยู่ในสวนนี้ทั้งเดือนไม่ต้องออกไปไหนก็ได้อาหารการกินเราพร้อมนะครับซึ่งเราเตรียมไว้ตั้งแต่เรียนมาแล้วปีนี้ปีที่2ปรากฏว่าอาหารการกินของเราปลูกไว้ค่อนข้างจะครบ
ก็คือต่อให้กักตัวอยู่อีกเท่าไหร่ก็สบาย
ก็อยู่ได้ครับอยู่สบายครับ
ครับผมก่อนหน้าที่จะมาทำ โคกหนองนาตัวนี้พี่ กสิกรรมธรรมชาติเนี่ย พี่ทำอะไรมาก่อนครับตอนแรกมีงานประจำไหมหรือว่าทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็รับราชการตำรวจธรรมดาเนี่ยฮะอยู่งานธุรการ แต่ทีนี้ผมมองดูว่าเหลืออีก7 ปีที่จะเกษียณ
ครับ
ผมก็เลยมาซื้อที่แปลงเนี้ยนะครับ
ครับผม
ซื้อที่แปลงนี้ไว้แล้วก็มาปลูกเป็นสวนป่านะครับตอนนี้ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรก็มาปลูกสวนป่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ปลูกสวนป่าปลูกพวกไม้สูงครับไม้พยุงไม้ประดู่ไม้
พวกไม้เศรษฐกิจ
ครับไม้เศรษฐกิจทั้งหมดเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคต
ครับ
คิดอยู่แค่นั้นเองจนกระทั่งมีวันหนึ่ง นะครับ ที่ ธุรการนะครับโดยมีท่านผู้การโป้ง
ครับ ครับ
สอบถามมาใครอยากไปเรียนโคกหนองนาที่ลพบุรีศูนย์มาเอื้อง
ครับ
นะไอ้ศูนย์ลพบุรีก่อน
ครับผม
นะครับของอาจารย์อ้อย คืนประสักที่ลพบุรีผมก็เลยสมัครใจไปนะครับก็ไปเรียนรู้4 คืน 5 วันนะครับ
ครับผมหลักสูตรพื้นฐานเลย
เราก็ได้ความรู้มาแล้วอย่างน้อยผสมปุ๋ยเองได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยแห้งอะไรที่เราเรียนมาครับแล้วก็ เตาอิวาเตะ นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากได้เพราะที่สวนผมต้นไม้ค่อนข้างเยอะเวลาแต่งกิ่งคือหน้าแล้งเนี่ยหลังจากหมดฝนแล้วเราต้องแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นไม้มันสูงทรงสูงไว้
ครับผม
ไม้ที่เราตัดมาเราไม่อยากเผาเราก็เลยได้เตาถ่านอิวาเตะ หลังจากที่เรียนจาก คืนประสักรุ่นที่8แล้ว ขออาจารย์ไปเรียนอีกที่มาเบื้องรุ่น 620ก็เลยไปเอาความรู้เรื่องเตาอิวาเตะจากป๋าอวบอีกรอบหนึ่งจนมาแล้วก็ทำสำเร็จ
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้นะครับ
แล้ว ความรู้สึกหลังจากร่ำเรียนแล้วเอามาใช้จริงชีวิตเปลี่ยนไหมครับพี่
สิ่งที่เราเห็นคือปุ๋ยเคมีเมื่อก่อนเราเคยไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ต้นไม้ปัจจุบันก็ไม่ต้อง นะครับแล้วก็เอาปุ๋ยที่เราทำปุ๋ยหมักน้ำรสจืดเนี่ยค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วก็ปุ๋ยแห้งที่เราเรียนแห้งชามน้ำชาม
ครับผม
สิ่งที่เราเห็นนะครับเห็นความแตกต่างหลังจากไปเรียนกับไม่เรียนก็คือตอนใส่ปุ๋ยเคมีต้นไม้มันงามเฉพาะ ช่วงที่ใส่ประมาณสัก2 สัปดาห์ใบมันแตกยอดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือดินมันแข็ง
ครับ ครับผม
ทำให้ดินแข็งดินไม่ร่วน พอไปเรียนมาผมก็ปรับใหม่ผมมาใส่ปุ๋ยแห้งรอบโคนแล้วก็แห้งชามน้ำชามปัจจุบันนี้ต้นไม้ผมเนี่ยเขียวชอุ่ม แล้วก็เขียวตลอดปี
ใช่สังเกตดูนะครับที่แปลงของพี่ชูที่ผมได้เดินดูนะครับ ผมอิจฉามากๆท่านผู้ชมผมอิจฉามากๆโดยเฉพาะที่คุยเมื่อกี้นะครับเรื่องเตาอิวาเตะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเป็นยังไงนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งพี่ที่ทุกคนต้องเจอเป็นหลายคนพี่อุปสรรค ที่ต้องเจอกว่าจะมาถึงจุดนี้พี่มีอุปสรรคแน่นอน
อุปสรรคมันก็เหมือนคำพยาเขาบอกว่า ใจประสงค์สั่งกลางป่ากับว่าบ้าน
ครับผม
ขั้นใจประสงค์ขี้ข้านกลางบ้านกับว่าดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดทำนะครับ หัดทำเขาบอกว่าหัดทำถ้ารู้ว่าเหนื่อยก็พัก อย่าไปทรมานตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ผมยอมรับว่าอายุค่อนข้างจะเยอะ ผมก็ใช้เครื่องทุ่นแรง
ครับผม
มีรถไถเล็ก
ตามกำลัง
ครับ มีรถไถเล็ก มีรถปั่น เพื่อช่วยประหยัดในการทำงานของเรา
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ผม มาปีแรกผมจอบขุด
คือ อ่า
แปลงนานะครับ
โอ้ยไฟแรงเลยไฟแรง
ขุดอยู่ครึ่งวัน
ไฟแรง
แต่ละแปลงในครึ่งวันครึ่งวันผมบอกว่าไม่ไหวเหนื่อย นะมันเป็นดินเหนียวด้วย
ครับผม
ผมก็เลยต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะครับ มันก็ต้องใช้บ้างเพื่อ เก็บแรงเราไปทำอย่างอื่น
ครับผม
พอตื่นมาเราอันดับแรกถ้าฝนไม่ตกรดน้ำต้นไม้ยังไงก็ต้องรด
ครับ
นะครับ พอรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ที่ดินว่างที่เราชำต้นไม้ไว้เนี่ย เราต้องเอาต้นอะไรไปลงให้
ครับ
เสริมเสริมไว้เสริมไว้เสริมไว้ มันตายแล้วก็เสริมมันตายแล้วก็เสริมอยู่ประมาณเนี้ยเพราะที่ตรงนี้เป็นที่โคก
ครับ
นะครับป่าลังนะครับ ป่าเลี้ยงป่าลังป่าเต็ง
ครับผม
มันเป็นที่สูงแล้วก็ไม่ค่อยเก็บน้ำมันก็ปลูกอะไรก็ค่อนข้างยาก แต่ตอบโจทย์ก็คือปัจจุบันเนี้ย ต้นไม้ผมเขียวชอุ่ม5 ปีแล้ว เห็นผลนะครับ ชาวบ้านเนี่ย เมื่อก่อนก็บอกว่าตำรวจมาทำอะไรมานอนอยู่สวนคนเดียว มาทำปัจจุบันเนี้ย5 ปีผ่านไป มีขนุน มีกล้วยมีอะไรแจกชาวบ้านกินแล้วมะม่วง
ครับผม ที่มันชุ่มชื้นเนี่ยสาเหตุเพราะผมเห็นผมเดินไปทั่วเลย คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่ครับ
ที่อธิบายประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยครับผม
คลองไส้ไก่ก็คือ มันก็มี สองประโยชน์สองอย่างคลองไส้ไก่ถ้าทำแหล่งน้ำสมมติมีบ่อแล้วเราต้องการให้น้ำไหลลงบ่อเราเนี่ยเราทำคลองไส้ไก่ แต่ในกรณีผมมันเป็นที่สูงปลูกต้นไม้ แทนที่ฝนมันจะลงมาแล้วมันจะไหลทิ้ง ผมก็ขุดคลองไส้ไก่เลาะไปตามโคนไม้ผมเนี่ย
ใช้
เพื่อ
แรงคนด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช้แรงคนขุดครับ ใช้แรงคนขุดมีเกณฑ์ชาวบ้านแถวเนี้ยครับ
ครับผม
คือชาวบ้านเขาเรียกว่าเอามื้อนั่นแหละครับ
เอามือครับผม
ก็บอกมากินข้าวก็คือ ก็ฆ่าหมูอะไร เลี้ยงชาวบ้านเลยแหละครับครับผมก็ชาวบ้านมาช่วยมา16
สนุกสนานกันไป
คน แล้วก็มาขุดคลองไส้ไก่
ครับผม
วันเดียวเสร็จนะครับ
วันเดียวเสร็จด้วย
ครับ สิ่งที่เห็นก็คือหลังจากมีคลองไส้ไก่แล้วผมฟางแล้วพอฝนตกมามันก็น้ำเต็มคลอง
ครับ
แล้วต้นไม้เราก็ได้ที่ดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็เก็บน้ำให้เรา
ครับผม
นะครับ พอน้ำล้นจากคลองไส้ไก่มันก็ลงบ่อที่เราขุดไว้
ไม่ได้ไปไหนเลยสามารถบริหารจัดการน้ำได้ตามหลักปรัชญา
นะครับไม่ได้ไปไหน ครับ ใช่ครับ
ทั้งหมดของในหลวงที่ให้บริหารจัดการน้ำ100 ถึง 120%
ใช่ครับ
น้ำจากเพื่อนบ้านก็เข้าที่ของเราทั้งหมดเลย
ครับผม
หน้าแล้งก็สบาย
หน้าแล้งก็สบาย ต้นไม้ผมอุดมสมบูรณ์
อือฮึ
ต้นไม้ก็จะให้ผลผลิตให้เราไว้ให้เรากิน นะครับ ก็ปลูกหลายๆอย่าง ตอนนี้ก็ลองทดลองดูเหมือนกับ เห็นเกษตรเกาหลีก็ทำครับ ก็เลยบังคับให้ มันเบอรี่ออกนอกฤดูครับ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันเบอรี่
เอาละครับ วันนี้เราก็เที่ยวสวนของพี่ชุครับ สวนไร่ไร้ศักดินาของพี่ชุร้อยตำรวจตรีชุติมา สิงห์สัตย์ครับผม ก็ได้อะไรหลายอย่างได้ความรู้หลายๆอย่างให้ไปประยุกต์ใช้นะครับผม ยืนยันอีกทีครับพี่ว่าโคกหนองนาเป็นยังไงบ้างครับ
โคกหนองนาตอบโจทย์เราในการดำรงชีวิตให้พออยู่พอกินพอใช้นะครับ พอร่มเย็นนะครับ
ครับผม
นั่นคือตอบโจทย์เราได้ว่าถึงวิกฤตอย่างเงี้ยเหมือนกับโควิดเนี่ยทั้งเดือนเราไม่ต้องไปไหนก็ได้ เราเก็บของในสวนกิน ดำรงชีวิตได้ไม่เดือดร้อนใครแล้วเผื่อแผ่กับชาวบ้าน ที่มา เก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเราได้ไม่ว่า
ยืนยันว่าโคกหนองนา มีโคกหนองนา มีกิน มีใช้
มีใช้
มีอยู่แน่นอน
ครับผม
คือทางรอด
ทางรอดของชีวิต
รอดแน่นอนช่วงนี้
ครับผม
ภูมิใจไหมครับพี่
ภูมิใจครับที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของโคกหนองนานะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับ ว่าโคกหนองนาดียังไงครับสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนครับ กับรายการอุดรธานี มีดีมาอวด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ